สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ รายการของเราพาคุณผู้ชมมาที่บรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายมากๆนะคะ นั่นก็คือตลาดน้ำไทรน้อยนะคะ อยู่ที่โซนสองจังหวัดนนทบุรีค่ะ มาที่นี่นะคะ นอกเหนือจะได้ชมตลาดแล้ว เราได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อทองคำที่วัดไทรใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นาได้มีโอกาสจะมาร่วมสนทนากับเจ้าของตลาดแห่งนี้ นั่นคือคุณสุรชัยวิวัฒนศิรินนะคะ ซึ่งเรื่องราวของตลาดเป็นมาอย่างไร สนุกสนานน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปพบกับท่านในช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมก็อยู่ในรายการธรรมาภิบาลอย่างที่หนูนาเกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามาเยี่ยมชมตลาดน้ำไทรน้อยโซนสองนะคะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย แต่เรื่องราวบรรยากาศในตลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนานขนาดไหนเนี่ยวันนี้เราต้องมาคุยกับเจ้าของตลาดกันค่ะ ตอนนี้คุณสุรชัยอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอสวัสดีคุณสุรชัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะโอ้ยก่อนอื่นคุณสุรชัยต้องบอกว่าเนี่ยพอนำมาถึงที่นี่นะ
สวัสดีครับ ครับ
กลัวอย่างเดียวคือโหต้องร้อนแน่เลย จะมีอะไรให้เรากินอย่างที่เราเคยไปที่อื่นหรือเปล่า
อืม
<laughs> แต่จะบอกนะคะว่าพอเรามาถึงที่นี่ค่ะบรรยากาศแบบร่มรื่นและยังมีความเป็นชาวบ้านอยู่
แน่นอน
นะคะ มีความร่มรื่น มีความร่มเย็น มีความเป็นแบบชุมชนชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำแต่อย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยเราไม่รู้ที่มาที่ไป วันนี้จะต้องมาขอความรู้คุณสุรชัยว่า ตลาดน้ำไทรน้อยโซนสองแห่งเนี้ย
ครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงและเกิดมานานขนาดไหนแล้วคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ คือ คือต้อง ต้องอารัมภบทก่อนนะ
เชิญเลยค่ะ
ไล่ยาวไปเลยตั้งแต่โซนหนึ่งเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
อ่า นะฮะ ถ้า ถ้าคุณนามาเนี่ย ในตอนที่ข้ามสะพาน
ค่ะ
นะ เดี๋ยวก่อน เราเล่าที่มาก่อนก็แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
ถ้าเราจะมาที่นี่นะ
ค่ะ
เรามาได้สามตั้งแต่สามทางใช่ไหมฮะ
โอ้เหรอคะ
ตั้งแต่อันที่หนึ่งก็คือถนนบางกรวยไทรน้อย
บางกรวยไทรน้อยค่ะ
เอาวิ่งเข้ามาเลยนะฮะ
ค่ะ
นะ ถ้าสมมติเกิดไปถึงบางเลนแปลว่าเลยแล้ว
อ๋อให้จำว่าถ้าถึงมาเลแล้วเลยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เลยแล้วครับ อ่า บ้านกล้วยไทรน้อย ลาดปลาดุกไทรน้อย
อ่าค่ะ
เรามาได้ทั้งสามทางเลยนะ
ค่ะ
เรามาที่เจอเนี่ย นัดกันเจอที่วัดไทรใหญ่
อ๋อ ให้ตั้งปักหมุดวัดไทรใหญ่
วัดไทรใหญ่
อืม
นะ พอเจอวัดไทรใหญ่ปั๊บเนี่ย เราก็จะเห็นโซนหนึ่ง
ค่ะ
โซนหนึ่งก็คือข้างๆวัดไทรใหญ่
ใช่นะจอดรถหน้าโซนหนึ่ง
ใช่เลย ใช่เลยนะฮะ
นะคะค่ะ
คลองตรงนั้นเขาเรียกว่าคลองพระพิมล
คลองอะไรนะคะ
คลองพระพิมล
พระพิมล
นะผมไปดูประวัติแล้วจริงๆเป็น พระพระพิมลราชา
ค่ะ
จริงๆชื่อจริงของเขาว่าราชาพระพิมลแต่เรากลับเป็นพระพิมลราชา
ค่ะ อา ค่ะ
นะฮะก็คือเราเรียกว่าคลองพระพิมลก็แล้วกันนะ
ค่ะ
นะฮะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเราเห็นคลองตัดกันเนี่ยนะฮะเราก็จะมีคลองเจ้า เรามีคลองเจ้านะ
ค่ะ
นะฮะตรงทางทางด้านหลังเราเองก็จะเป็นคลองฝัดเว ฝัดเวแปลว่าถ้าน้ำเหนือท่วมเมื่อไหร่ปั๊บนี่แหละที่ที่ท่วม
ค่ะ อ๋อ
นะคือฝัดเวนะฮะตรงนี้เราเชื่อมต่อไปถึงท่าท่าจีน
ค่ะ ค่ะ
บางเลน
ค่ะ
นะฮะเอาละตอนนี้ location เราเป็นแบบนี้
คือพูดง่าย ๆ ว่าที่ตลาดน้ำไทรน้อยตรงเนี้ย คือมีคลองหลาย ๆ คลอง
ครับ
มาตัดกันอยู่
มาตัดกันอยู่
นะคะ มันก็เลยได้บรรยากาศที่เรามองไปรอบ ๆ เราก็จะเห็นน้ำล้อมรอบเลย
ถูกเลยถูกเลย
ถึง ถึงร่มเย็นขนาดนี้ไงคะคุณผู้ชมนะคะ
อ่าครับผม
อะ เดี๋ยวยังไงต่อค่ะพอเรา
ความสำคัญร่มเย็นนะไม่ใช่ร่มเย็นแค่อากาศนะ
ค่ะ
ใจด้วย
อา
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูว่าเรามาที่เที่ยวที่นี่แล้วมันร่มเย็นทางใจยังไง
ค่ะ ๆ อ๋อ ได้เลยค่ะ
นะฮะเอาเมื่อกี้คุณอาถามว่าตัวตลาดนะฮะมันมีโซนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อา โซน หนึ่ง เกิดมาก่อน
เกิดมาก่อนสิบห้าสิบหกปีละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสิบห้าสิบหกปีละก็จะเป็นลักษณะที่ชุมชนเขาเอาของที่เอ่อเขาผลิตได้ของทางการเกษตรเนี่ยที่ผลิตได้เอามาขาย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น คุณอาจะเห็นเวลาเดินผ่านมาปั๊บเนี่ยคงจะหิ้วถุงกันเต็มเลยผัก
ค่ะ อ๋อ
ผักผลไม้ ราคาถูกมาก
ว้าว
นะฮะเพราะมาจากบ้านเขาเลย
ค่ะปลูกเอง
นะฮะ ปลูกเองครับปลูกเอง
ปลูกเองขายเองทำเอง
ครับ
อย่างงี้ อา
อ่า
ค่ะ
อันนั้นคือโซนหนึ่งโซนหนึ่งสิบห้าปีละ
โซนหนึ่งค่ะ ค่ะ
โซนสองเนี่ยมันมาหลัง
ค่ะ
มาแค่ตอนนี้ห้าปี
ห้าปี
เราเพิ่งเด็กใหม่ๆ
อา ค่ะ
เด็กใหม่ๆเมื่อกี้
แต่ต่างกัน
ต่างกันโซนสองเนี่ยเอกชนเต็มๆ
ค่ะ ค่ะ
เอกชนเต็มๆนะฮะ
ดูเข้ามาแล้วพอเข้าเขตโซน สอง แล้วรู้สึกจะหลากหลาย
ดูดูต่างต่างเนาะ
ต่างเลยค่ะ คือบรรยากาศจะต่างกันมาก แต่ถามว่า
อ่ะ
ของก็น่ากิน
เอาน่ากิน
ของสวยด้วย <laughs> คือ
อาจ้า จ้า
คือหน้าตาดีอะ ของหน้าตาดี
อ่า
ต้องบอกอย่างงั้นเลย <chuckles>
<laughs> ครับผมอ้าวก่อนอื่นงั้นผมเล่าให้ฟังพอโซนสองปั๊บเนี่ยมันเกิดยังไง
ค่ะ ค่ะ
โซนสองเกิดขึ้นมาจากอย่างนี้ฮะถ้าดูจากตึก ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
ที่จะเห็นเสาสูงๆขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะอันนี้จะเป็นตึกหลังแรกของตำตำบลไทรน้อยละ
โซน สอง นี้
นะฮะเกิดยังไงเกิดอย่างนี้ เอ่อคนจีน
ค่ะ
สมัยก่อนคนจีนค้าขายใช่ไหม
ค่ะ ๆ
นะฮะเรามี เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เรามีตลาดใหม่ใหม่น่าดูเลยเขาเรียกตลาดของเจ้าอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้นเหรอคะ ตลาดคลองเจ้า
นั่นนะฮะตลาดฝั่งของเจ้าเป็นฝั่งนู้น
ค่ะ
แล้วลักษณะของตลาดนะทั่วประเทศเลยนะฮะจะเป็นลักษณะที่มีอาคารหลัก อาคารหลักอยู่นะฮะ อาคารหลักอยู่แล้วก็มีอาคารชายน้ำอยู่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น สมัยก่อนคุณนึกถึงห้าสิบปีที่แล้วมันโดยโดยเรืออยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
จราจรคุณโดยเรือรถไม่มีละถนนรถไม่มีพอแล่นเรือมาปั๊บถ้าคุณเป็นชาวไร่ชาวนา
ใช่ค่ะ
คุณอยากได้อะไรล่ะ คุณอยากได้พวกยา
เออ
น้ำมัน
ค่ะ
ปุ๋ย
ค่ะ
หรือจะมาทานพวกขนมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอบโจทย์คือตลาดแบบนั้น
อื
สมัยก่อนเป็นแบบนี้เลยนะ
ม ค่ะๆ
นะฮะ
นี่ก็ยังได้บรรยากาศอย่างงั้นอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านก็เป็นบ้านเก่าจริง ๆ ยังเป็นบ้านเก่าอยู่
อ่า ตลาดเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะสมัยตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกตลาดคลองเจ้านั้นใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
นะสำหรับตอนนั้น พอหลังจากนั้นมานับมาถึงถ้านับจากตรงนี้ไปอีกห้าสิบปีนะถอยลงมาห้าสิบปีตลาดนี้เป็นตลาดใหม่
ค่ะ ค่ะ
จากคนจีนจากคนจีนที่เออถูกไล่ที่กันมาเขาก็บอกว่าเขาซื้อที่ที่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำตลาดเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าตลาดใหม่
ค่ะ
นั้นตลาดกลายเป็นตลาดเก่าไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อบรรยากาศถึงจะเป็นแบบว่าเนี่ย
เรา จีน
อร่อยลอดซุ้มมังกร อะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้มาที่โซน สอง ตลาดน้ำไทรน้อย ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันมี มีเหมือนเป็นซุ้มมังกร
คนจีน
อย่างเงี้ย มีวัฒนธรรมจีนอยู่ในนี้
จีนครับจีนจีนแท้ๆเลย
แต่ก็ แต่ก็เป็นอาหารไทยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นอย่างงี้แล้วคิดว่าจะมีอาหารจีนอย่างเดียว ไม่ใช่
<laughs> โอเคอ่าพอพอเขาเขาเจ้าของเอ่อพอหัวหน้าทีมเนี่ย
ๆ ค่ะ
ก็คือคุณกวงเอี่ยมแซ่โคนะฮะท่านท่านเป็นหัวหน้าทีมมา
ค่ะ
ก็จะเป็นคุณพ่อของแฟนผม
ค่ะ
นะท่านมาปั๊บท่านก็เรียกเลยว่าทีมมามามาเพราะคนจีนเนี่ยธรรมชาติของเขาเองก็คือเขารักพวกพ้อง
ค่ะ
เขาก็จะเรียก
ลูกหลานมา
กลุ่มของเขาเข้ามากลุ่มเขาเข้ามา
อ่าพวกพ้องมา
ก็จะเป็นพวกที่เป็นพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้ามา
ค่ะ
ของเขาเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นเอ่อมีธุรกิจอยู่
ค่ะ
เจ็ดห้อง
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนแต่ละคนที่มาเป็นทีมเนี่ยอีกเก้าคน
ค่ะ
รวมเป็นทั้งหมดเจ้าของสิบคนเนี่ยของสองห้องสองห้องสองห้องไปแล้วก็ทำการค้า
อื
ค้าขายไปก็จะเป็นตลาดหนึ่งตลาด
ม ค่ะ
แล้วธรรมชาติของคนจีนก็เหมือนคนไทยอะฮะพอมีปั๊บมีชุมชนก็มีวัด
อืม
คนจีนต้องมี
ค่ะ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ตรงนี้มีศาลเจ้าด้วยเหรอคะ?
อืมอลังฮะ
โอ้โฮ เราเราเรายังเดินไปไม่ถึง
อ่า
นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นแน่นอนค่ะ
อลังอลัง ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งพอเรามาเองเนี่ยเรามาเองเนี่ยผมมาเมื่อห้าหกปีที่แล้ว
ๆ ค่ะ
นะฮะดูสภาพนะน้ำมันท่วมตั้งแต่ปีสามแปดอะ
โอ้โฮ ค่ะ
ถึงคอคุณนานี่แหละ
ว้าวใช้เรือเลยสิ
นับถึงถึงคอคุณนา
ค่ะ
ทุกคนหนีหมดเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อำเภอ
อืม
นะฮะย้ายไปอยู่ที่อำเภอหมดเพราะฉะนั้นบ้านร้างน่ากลัวมาก
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณกี่ กี่ไร่คะ?
ผมกะไม่ถูกผมว่าอย่างเก่งก็สักสองไร่สามไร่แค่นั้นเองสองสามไร่เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่า ณ ตอนนั้นที่คุณสุรชัยมา ก็คือว่าเป็นน้ำ ก็คือไม่มีใครอยู่แล้ว
เออ
เขาย้ายออกไปหมดแล้ว
พอ ออกไปหมด
ค่ะ
พอน้ำแห้งคุณนึกสภาพสิมันไม่มีใครอยู่แล้วอะ
โอ้โฮ ใช่ๆค่ะ
บ้านผีสิงเลยนะกลัวนะนะฮะ
มันเป็นที่ร้าง ๆ
แล้วจะมีรถซื้อขายยา แล่นทุกทั้งคืนตรงเนี้ยแล่นไปแล่นมากันทั้งคืน
อืม
นะฮะอันนั้นสภาพแบบนั้นที่เราเห็น
อา ๆ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเราสูญเสียสูญเสียศาลาชายน้ำแต่เราได้ตลาดขึ้นมา
อืม ก็คือตลาดน้ำไทรน้อยโซนสอง
น้อยโซนสองครับ
ก็คือพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือที่มาที่ไปว่าก่อนที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
นะครับ
เขาเป็นมายังไง จริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่นะคะคุณผู้ชมมีเอกลักษณ์แน่นอน มีที่มาที่ไปเยอะแยะมากมายกว่านี้ แต่เราต้องพักกันสักครู่ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณสุรชัยต่อว่า เอกลักษณ์ประจำของตลาดน้ำไทรน้อยโซน สอง เนี่ยเป็นยังไง น่าสนใจยังไง แล้วทำไมยังจะต้องคงความเป็นวัฒนธรรมจีนอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะ
คือทำให้แตกต่างโดยมีพื้นที่นั่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเน้นกิน
กิน
แล้วก็อร่อยไหมถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเราปรับปรุง
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะ กับบรรยากาศร่มรื่นเช่นเดิม แล้วก็อยู่กับเจ้าของเช่นเดิม คุณสุรชัยค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ
ครับผม
เราหนูนาก็รู้ที่มาที่ไป
<chuckles>
คุณผู้ชมก็แบบโห ความขลัง ความ สิ่งที่จุดเริ่มต้นน่ะน่าสนใจอยู่แล้วค่ะ นี่เรามาดูนะคะว่าในบรรยากาศ บรรยากาศเราได้ทราบแล้ว เรามาดูจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของที่ตลาดน้ำไทรน้อยเป็นยังไงบ้างคะคุณสุรชัย
อืม ครับ ผมผมขออธิบายตั้งแต่จุดโซนแรกเลยนะโซนหนึ่งก่อนนะเรามีวัด
ได้ค่ะ
ไทรใหญ่
ไทรใหญ่ค่ะ
หลวงพ่อทองคำ อันนี้นะจุดนมัสการเลยละนะ
อ๋อ คือจะพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะมาตลาดน้ำไทรน้อยอยากจะให้ทุกคนที่มาถึงที่นี่จอดรถแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อทองคำที่วัดไทรใหญ่ก่อน
เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยครับ
อา ค่ะ
แล้วก็เดินโซนหนึ่งมานะฮะ
ค่ะ
เอ่อคุณจะเจอพวกร้านค้าที่เป็นแม่ค้าเอาของเกษตรของทางการผลิตภัณฑ์ทางการการการ
การเกษตรอา
การเกษตรมา แปลว่าคุณสามารถที่จะซื้อเต็มไปหมดเลยก็ถือใส่ถุงมา
เตรียมเตรียมถุงผ้ามาเลยใหญ่
เต็มที่เต็มที่
ๆ เตรียมรถเข็นมาเลย <chuckles>
ถ้าเป็นไปได้นะฮะ แล้วพอข้ามสะพานมาเนี่ยเรามาเจอสะพานแขวน
อาค่ะ ค่ะ
นะฮะเข้ามาปั๊บนั่งสบายๆที่ปอดของตลาดก่อนก็คือซุ้มมังกร
อันนี้คือโซน สอง
นี่คือโซนสองละเข้ามาโซนสองละ
คือ คือคุณ คุณหิ้วของ คุณซื้อของทางการเกษตร ผักผลไม้อะไรซื้อใส่ถุงหิ้วมาเลย
ครับ
อย่า อย่าคิดว่าเดินผ่านแล้วไม่ซื้อนะ ซื้อไว้ก่อน
ซื้อ
นะคะ เดี๋ยวไว้กลับไปอาจจะของไม่เหลือก็ได้นะ เพราะที่นี่เขามีเวลาเปิดปิดนะคะก็เดินมาข้ามสะพานแขวน
<laughs> อ่าครับผม
ก็คือสะพานข้ามคลอง
สะพานข้ามคลองคลองพระพิมล
คลองที่ คลองพระพิมลที่คุณสุรชัยบอกไปช่วงแรกนะคะพอข้ามคลองมาแล้วคุณก็จะมาเจอโซน
อ่า ครับผม
สอง บรรยากาศต่างกันมาก ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าฝั่งนู้นซื้อของหิ้วใช่ไหม ฝั่งนี้ โอ้โฮ เราเจอที่นั่งแล้ว <laughs> เราเจอที่นั่งกับบรรยากาศน่าพักผ่อนมากๆเอามาไงข้ามมาโซน
นั่งแล้ว ครับผม
สอง แล้วเจออะไรบ้างคะ?
ข้ามสะพานแขวนมาใช่ไหมฮะแล้วก็มองดูเห็นภาพตลาดทั้งหมดเลย
อา
เนาะนะฮะเอาพอลงมาจากสะพานแขวนมาทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเอ่อคลองพระพิมลนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะเจอซุ้มมังกรละ
ซุ้มมังกร
ซุ้มมังกรของเราเนาะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยจุดประสงค์หลักก็คือปอดของตลาดปอดที่ใช้หายใจฟอกหายเนี่ยหายใจนี่แหละ
อาทำไมเรียกปอดของตลาดอะคะ?
คือเราเราเป็นลูกค้าสมัยก่อนเราเป็นลูกค้าเหมือนกันนะฮะเดินไปปั๊บเนี่ยในตลาดไหนๆก็แล้วแต่เราอึดอัดกับการที่เดินไปปั๊บแล้วไม่มีที่นั่งสบายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อึดอัด อื ม หายใจไม่โล่ง
<laughs>
<chuckles> เออ เข้าใจแล้ว ปอดของ ของ ปอดของตลาดเป็นยังไง โอเค ๆได้
แปลว่า
ได้สูดลม คือแค่ช่วงข้ามสะพานแขวนก็ได้ ได้หายใจแล้วค่ะ
อ่าครับ
ใช่ไหม ลมเย็น ๆ <chuckles>
อ่าแล้วพอคุณนามาปั๊บเนี่ยคุณนาก็จะเจอว่าพอไปตลาดปั๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วฉันจะพักสักหน่อย
ค่ะ
มันก็จะถูกเหมือนกับบังคับให้ต้องไปนั่งตามร้านแล้วต้องซื้อของ
อา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าผมไม่อิ่มแล้วอ่ะ
ค่ะ
นะผมก็เลยแก้แก้ปัญหานี้โดยการที่ทำเป็นพื้นที่โล่งๆเลยเอาใครจะมานั่งสบายๆก็เอา
ทำไงอะคะ? ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีของล่อเด็กๆเล่นนะฮะให้เด็กๆเขาเล่นก็คือ
ค่ะ อ๋อ
นั่นไอ้เจ้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่ไง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะใช่ไหมฮะ
ผู้ใหญ่ก็สนใจนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าหาดูง่าย
อ่า ฮะ
ๆ <laughs> คือ
<laughs>
คนที่จะเห็นบ่อน้ำแบบนี้จะต้องย้อนไปแบบ ก ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี
โอ้
ถึงจะได้เห็นบรรยากาศชาวบ้านจริง
เอ้คุณ
ๆ
คุณนาเคยเห็นเหรอ
<chuckles> ก็คือจะต้องย้อนไปไกลมากค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีภาพ
<laughs>
มีกูเกิลนะให้ดู
อ๋อครับผม
แต่ก็มาที่นี่ได้เห็นนะคะอา
อ่า ฮะ
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โซนสองลงมาแล้ว
อา ลงมาแล้วเป็นยังไงต่อคะ?
ความแตกต่างโดยสิ้นเชิงตอนนี้ของอร่อย
ค่ะ อา
ของอร่อย
คุณไปคัดเลือกยังไงคะ ที่ว่าของอร่อยเนี่ย
อ่าคุณ
ไปเอามายังไงคะ ถึงรู้ว่าเขาอร่อยจริงอะ?
อ่าคุณนาอย่างนี้คือ nobody perfect at the beginning
อา ๆ ใช่ๆใช่ค่ะ
มันไม่มีใครที่ดีที่สุดใช่ไหม นะฮะใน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 ความคิดของเราเองเนี่ยเริ่มต้นมานะไม่ได้เรื่องไม่เป็นไร
อืม
เรามีทีม
ค่ะ
เราทำงานเป็นทีม
ค่ะ
แม่ค้าเราทั้งหมดสามสิบสี่สิบคนนี่คือทีมเรานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าร้านค้าเข้ามารสชาติไม่ได้เรื่องไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวจะมีทีมในการที่จะแนะนำ
คือเราไม่เอาเขาออก แต่เราปรับให้เขาปรับปรุง
ครับ
โอ้ เขาก็ไม่เสียงานไม่ตกงานด้วย
เย้ครับผม
ยังมีอาชีพเหมือนเดิม
แล้วเราคาดคาดเราบอกทุกคนว่าเราคาดหวังว่าถ้าคุณมาแล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะอยู่แล้วก็เลิก
อ๋อ อืมๆ ๆ
คุณต้องอยู่กับเรานาน
เป็นครอบครัวเรา
ครอบครัวเราเพื่อนเรานะฮะสิ่งที่ได้มาคือเราได้เพื่อน
อื ม ๆ ๆ ค่ะ โอ๊ยนี่สำคัญนะ
สิ่งที่ปวดกระบาลก็คือไอ้ปัญหาเพื่อนร้อยแปดนี่แหละ
เพื่อน <laughs>
<laughs> ช่างมันช่างมัน
โอ้ เป็นเรื่องปกติทำงานกับมนุษย์ <chuckles> ทำงานกับคนก็มักจะมีปัญหา
ใช่ ใช่เลย
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา แต่เรา เราเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออก
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นโซนสองโซนสองเรามีอะไรเมื่อกี้เราบอกว่าซุ้มมังกรแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ? ค่ะ ใช่ค่ะ
เราพยายามทำพื้นที่ให้โปร่ง
ค่ะ
สบายสบาย
ค่ะ
ถ้าคุณนาเดินเนี่ยลงมาจากสะพานแขวนเนี่ยคุณนาจะเห็นสภาพโล่งๆร้านค้าไม่ต้องแน่น
ค่ะ ค่ะ อาใช่เดินสบายจริงค่ะ
เพราะว่าถ้าแน่นอุดอัดไม่หนุกนะฮะชีวิตไม่มีความสุขเดินลูกค้าเดินไม่มีความสุข
อาใช่ ค่ะ
แต่คนคนเจ้าของเนี่ยได้ตังค์เยอะ
เออ ทำไมอะคะ?
ใช่ไหมฮะถ้าร้านมันเยอะผมได้ตังค์เยอะ
อ๋อใช่ๆ
นะฮะตอนนี้ยังไม่อยากได้ตังค์เอาโล่งๆสบายๆดีกว่า
ๆ แต่เรามองว่าร้านน้อยแต่ได้คุณภาพและได้ลูกค้าต่อเนื่องสำคัญกว่าไหมคะ?
ดีกว่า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 แล้วแล้วเพราะฉะนั้นอย่างนี้ไอ้ผมไม่มองไม่จบแค่นี้หรอก
ดีกว่า ค่ะ
นะฮะเพราะเห็นแล้วว่าการทำแบบนี้เนี่ยเรามีเรามีเพื่อนขึ้นมาอีกเพื่อนที่สามารถเอาเงินไปใช้ในครอบครัวได้อีกสองร้อยครอบครัวเป็นอย่างน้อย
หมายถึงว่าไงคะ?
ตลาดทั้งหมดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่เกิดขึ้นมาถ้าฝั่งนี้สองร้อย
ค่ะ
สองร้อยล้านค้า
สอง สองร้อย ร้านค้า
โดยประมาณ
โอ้ ดูเหมือนไม่เยอะ แต่เยอะนะ
โยนา
เยอะ
โยนา
แล้วยังไงคะในการอาหาร เราแบ่งโซนอาหาร มีอาหารอะไรยังไงบ้างอะคะ?
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออธิบายพื้นที่นิดนึงกำลังจะบอกว่าโครงการนี้ไอ้ตรงส่วนที่ต่อเราต่อขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังจบแค่นี้
ค่ะ
เราคาดหวังว่าเราจะเชื่อมต่อเจ้าวัดวัดซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
เชื่อมต่อกับ
วัฒนธรรมจีน
ศาลเจ้าซึ่งเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมจีน
จีน อ๋อ
แล้วสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาใหม่เอกลักษณ์ตรงนี้ก็คือการที่วัฒนไทยกับจีนอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ อืม
แปลว่าเมืองไทยอ่ะมันเป็นเมืองที่ทุกๆชาติทุกภาษามาอยู่ด้วยกันได้อ่ะมันคลุกเคล้ากันไปอ่ะ
อืม ค่ะ ๆ
คุณนารู้ไหมมีของของแขกก็มีนะ
ค่ะ
ของฝรั่งก็มีนะ
อ๋อ เหรอคะ แถวนี้เหรอคะ?
ของญี่ปุ่นนะ <laughs> ใช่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 
เราเชื่อว่าต่อไปคุณสุรชัยต้องมาเชื่อมต่อแน่เลย
อ่าเพราะนั้นถ้าคุณนาดูนะความแตกต่างของเราตรงนี้หนึ่งเรามีสี่แยกซึ่งหลายๆตลาดไม่มีผมว่าแทบจะไม่มีเลยไหม
สี่แยกตรงนี้คือสี่แยกทางน้ำนะคะ
สี่แยก น้ำ
อา สี่แยกทางน้ำตัดกันพอดี
กับ
อ่า ทีนี้เรามีอาหารทุกประเภทเลยไหมคะ?
อื
ของกิน นั่งกิน ของหวานของคาวแบ่งโซนกันยังไง สองร้อย ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราไม่ได้แบ่งโซนนะเราคละ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดน้ำนี่คือตลาดของกิน
ค่ะ
ตลาดของกินเป็นหลัก เพราะฉะนั้นต้องคละให้หมดนะฮะของกินกับของใช้
อืม
นะแต่หลักก็คือต้องของกิน
อ๋อคือมีของใช้ด้วย ของกินด้วย
ใช่
อ๋อ
นะครับให้มันหลากหลายแต่เน้นของกิน
ค่ะ ค่ะ
ในโซนของเราเองจะพยายามเน้นของกินที่มันต้องทำสำเร็จอ่ะเอ้ยโทษทีทำด้วยทำให้เห็น
อืม ทำสดๆอ๋อ
ทำสดสด
อย่างขนมครกก็หยอดกันสด ๆ ขนมเบื้อง แล้วก็ที่สำคัญขนมครกชาววังก็มีสาวชาววังใส่ชุดไทยงดงาม
อืม
ก็ยังยึดถือประเพ วัฒนธรรมไทย ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเรามีขนมจีน เราก็มีสาวจีนใส่กี่เพ้ามาขาย
<laughs> ไม่ยากไม่ยาก
<chuckles> ไม่ยากคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่เรามองว่าคุณสุรชัยพยายามที่อยากจะให้มีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมจีน เพราะว่าบ้านเราอะเมืองพุทธ เราเปิดรับทุกศาสนาอยู่แล้ว และที่สำคัญอาหารการกินเนี่ยสำคัญ คนไทยเรื่องกินเรื่องใหญ่
อืม
<laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตลาดน้ำไทรน้อยแห่งนี้เป็นที่เปิดการสร้างรายได้ การสร้างเพื่อนให้กับชุมชนในแถบนี้นั่นเองนะคะ น่าเสียดายค่ะเวลาหมด อยากให้คุณสุรชัยฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่า
โอเค
เอ่อ อยากให้พูดถึงวันเวลาเปิดปิดนะคะ แล้วก็ฝากอะไรทิ้งท้ายในวันนี้ด้วยค่ะ
อ่า
เชิญเลยค่ะ
โอเคครับสำหรับสำหรับเอ่อตลาดน้ำไทรน้อยเนี่ยเราเปิดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เท่านั้น ก็มีความพยายามที่จะขยายเวลา ยังไม่ไหวเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
จำนวนคนนะฮะที่เข้ามาเนี่ยมันยังไม่เยอะพอที่จะเปิดตลาดได้เหมือนกับตลาดใหญ่ๆจริงๆอะนะฮะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเอาเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ไปก่อน
เวลาเท่าไหร่คะ
นะตั้งแต่แปดโมง
ค่ะ
ยันแปดโมงเช้ายันสามโมงครึ่งเย็น
ถึง บ่ายสามครึ่งอืมค่ะ
กับ นักขัตฤกษ์นะฮะก็ก็ไปอย่างนั้นก่อน
ค่ะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
อา
แล้วก็ค่อยดูท่าทางก่อนว่าถ้าสมมติจะขยายต่อไปได้จะไปยังไงต่อใช่ไหมฮะครับ
อืม นะคะ ก็บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ วันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของตลาดน้ำไทรน้อยนะคะ ตรงที่เรานั่งอยู่คือโซนสอง แต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณสุรชัยบอกไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อคุณจะเดินทางมาเที่ยวตลาดน้ำจังหวัดนนทบุรีก็อยากจะฝากไว้ค่ะ ก็เข้าไปใน Google Map นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าตลาดน้ำไทรน้อยนะคะ เขาจะอยู่ที่เทศบาลตำบลไทรน้อย อำเภอคลองขวาง จังหวัดนนทบุรี เดินทางมาที่นี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ มากราบนมัสการหลวงพ่อทองคำที่วัดไทรใหญ่ก่อน แล้วเราก็จอดรถฝั่งตรงข้าม แล้วก็เดินชมตลาดมาตั้งแต่โซนหนึ่งโซนสอง แล้วคุณจะมีความสุขกับการที่ได้มาอุดหนุนสินค้าไทยที่คนไทยสร้างขึ้น และคนไทยดูแลนั่นเองนะคะ
แล้วอย่าลืม
แล้วอย่าลืม
ซุ้มมังกร
ซุ้มมังกรเดินมาให้ถึงซุ้มมังกรนะคะ จะได้จบในการมาที่ตลาดน้ำไทรน้อยโซนหนึ่งโซนสองนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณสุรชัยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวในช่วงถัดไปนะคะ เราก็จะไปได้รับฟังธรรมะดีๆ จากท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกนะคะ ท่านจะมาให้ข้อธรรมเกี่ยวเรื่องแนวคิดสำหรับเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเรียนรู้ เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ใส่ใจ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเอง คนข้างเคียง และคนใกล้ เราเรียกว่าบริหารอารมณ์ บริหาร งาน บริหารเงิน บริหารคน การเรียนรู้เรื่องคนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ใครสามารถเรียนรู้เรื่องคนได้ บุคคลคนนั้น ก็จะประสบความสำเร็จและความสุขไปพร้อมๆกัน หลายครั้งที่เรา มองเห็นคนอื่น เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราวิพากษ์วิจารณ์ แต่เราลืมนึกไปว่าเราไม่ได้บริหารอารมณ์ของเรา เราทิ้งความโกรธความเกลียด ไปในตัวบุคคลคนนั้น จนกระทั่งมองไม่เห็นว่าเราควรจะเรียนรู้อะไรจากเขา แล้วก็หลงรักหลงเกลียดหลงโกรธไปกับเขา สังคมที่ทำให้เราหลงอารมณ์ เป็นสังคมที่ไม่ได้รับการเรียนรู้ แต่ถ้าสิ่งใดก็ตามเราเรียนรู้ได้ แม้ว่าเราจะ มองเห็นสิ่งใดที่มันเกิดขึ้น รักโลภโกรธหลง อาฆาตพยาบาทเครียดแค้นชิงชัง แต่ว่าเราถอยกลับมา ถอดบทเรียนเรียนรู้สิ่งนั้น แล้วก็ให้สติแก่ตัวเอง ให้สติแก่สังคม ให้คนมีความคิด จากสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น ชีวิตจะมี คุณค่าก็ต่อเมื่อ ปัญหาต่างๆถูกเรียนรู้ไปพร้อมๆ กัน ขอเจริญพร
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับข้อคิดทางธรรมจากท่านเจ้าคุณนะคะ ก็น่าเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามชมรายการของเราแล้วเนี่ยนอกเหนือจากความร่มรื่นบันเทิงใจได้ช้อปปิ้งได้เห็นตลาดได้เห็นแนวคิดของผู้บริหารที่นี่แล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมเองสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราในการดำเนินชีวิตของเราได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามในรายการธรรมาภิบาลนะคะ โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ